SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ปล่อยกูปล่อย
มาอีกลำเหรอ
อีกแล้ว
ล็อกล็อกล็อก อุ้ย
โดดแล้วมันโดดแล้ว
มันโดดเหรอ
ใช่ใช่
ระวังด้วยฟ้อง
นี่นี่
อยู่หลังอยู่หลังหิน
นี่แม่งล็อกกูแต่ แม่บอมกูไม่ยิงมันบ้างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ำยิงให้ไอตัวไอไอไอตัวล็อกอะ
อันนี้ของเราอันนี้ของเรา
ล็อก
ใช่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 
ไอ้เหี้ยชิบหายเลยกูยิงมั่วชิบหายเลยเหี้ย ยิงของตัวเองเฉยเลย
แต่กูเห็นตัวนั้นค่ะ
เอาความแล้วเพื่อน ล็อกล็อก ข้างบนนี่
บนข้างบนข้างบน
แต่ข้างล่างน็อกแล้วตัวหนึ่ง
Your teammate has been killed. Get the dog. Get some rest, soldier.
สลิงกี่ไปละ
Airdrop
is coming.
อยู่ในบ้านนะ สองตัว
Almost ready. Airdrop has been delivered.
พี่เอาเกาะไหมพี่ นี่
นี่แหละบ้านนี้เลย บนหลังคานะมันโดดลงมาแล้วนะ
Get some rest, soldier.
ซ้ายมือซ้ายมือหลังต้นไม้ ตั้งป้อมตั้งป้อม
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ